ผมจะพูดถึงตัวละครระดับ rare นะ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีนะครับ ผมจะพูดถึงตัวละครระดับ rare ที่ดี ที่สามารถปั้นได้ ไม่จำเป็นต้องเปลืองทรัพยากรกับมันจนแบบเก่งมาก ไม่ต้องถึงเลเวล สามสิบ ก็ได้ จุบิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ ให้บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย จำหน่ายบัตร True Money บัตร Razer Gold ในราคาสุดคุ้ม นอกจากนั้นยังมีจำหน่ายบัตร iTunes Gift Card ในราคาพิเศษ ติดตามข่าวสารโปรโมชั่นดีๆได้ใน Facebook Fanpage จุนบิโกะช็อปนะครับ
Don't involve money, then I don't accept.
มันจะมีตัว rare อยู่ สองสาม ตัวที่ผมชอบนะครับ ตัวแรกที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็แน่นอนทุกคนต้องปั้นอยู่แล้ว คุกกี้รสคัสตาร์ดรุ่นที่สามนะครับ เป็นตัว support ตัว heal ที่ในช่วงต้นเกมถึงกลางเกม จนกระทั่งท้ายเกมก็ยังใช้ได้นะครับ ข้อดีของมันก็คือ heal ด้วย แล้วก็เสกเกราะให้กับเป้าหมายที่มีเลือดน้อยที่สุดสองตัวนะครับ ก็ข้อดีของมันก็คือเกราะนี่แหละนะ ตอนนี้เลเวล skill ของเลเวล ยี่สิบห้า นะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของตัวมันเองนะ เพราะฉะนั้นคัสตาร์ดจะได้ผลของตำราพิชิตศึกด้วย ก็คือใส่ตำราพิชิตศึกโจมตีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้คัสตาร์ด heal แรงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็การอัพเลเวลของ skill เนี่ย มันจะทำให้โล่เนี่ยเยอะขึ้นนะครับ อย่างปัจจุบันตอนนี้ผมได้โล่อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต้มนะครับ แล้วก็ระยะเวลา สาม วินาที ซึ่งก็คือเพียงพอ แต่ว่ามันเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้ตลอด ถ้ามีตัว heal ที่ดีกว่า เช่นสมุนไพร Sparkling ผมแนะนำให้ใช้พวกนั้นดีกว่านะครับ อันนี้มันเป็นตัว heal เขาเรียกว่าเป็นตัว heal ที่สองนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ heal หลักหรอก ต่อมานะครับ ตัว rare อีกตัวหนึ่งที่แนะนำแล้วตอนนี้ผมรักมันมาก หลายคนก็คงจะทราบดีว่าช่วงนี้ผมบ้า
이것도 꽤 흥 미진진하겠 는데.
ผมบ้าคุกกี้นักสำรวจสุดๆนะครับ ถามว่าคุกกี้นักสำรวจดียังไง วันนี้เพื่อนๆได้เล่นอันนี้กันไปหรือยัง นี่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 ประกาศจับ เพื่อนๆได้เล่นประกาศจับกันไปหรือยังครับ วันนี้ผมเล่นแล้ว ขอโทษด้วยไม่ได้มาเล่นให้ดูนะครับ แต่ว่าการเล่นประกาศจับเนี่ยมันจะง่ายขึ้นมาก ถ้าเพื่อนๆปั้นคุกกี้นักผจญภัย อินเดียนาโจนผมนี่แหละ ไอ้ทาซานผมนี่แหละ โหนแปะนี่แหละ ตัวปลาแห่นะครับ เพราะว่าคุกกี้นักผจญภัยเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ ซี ซี เดี่ยวนะ ซี ซี เป้าเดียวได้นานที่สุดในเกมปัจจุบันนี้นะครับ หมายความว่าถ้าคุณลงด่านประกาศจับมีบอสตัวเดียวนี่ บอสนิ่มเป็นขนมเลย แรกๆผมไม่รู้ว่ามันมีตัวละครระดับ rare ที่มันขั้นเทพขนาดนี้อยู่ ผมให้มันเป็น top tier เลยนะ ต่อให้มันเป็นขั้น rare ก็ตาม เพราะว่ามันทำให้คุณสามารถผ่านบอสที่มันเป็นตัวเดียวอะแม้กระทั่ง เจ็ดขีดยี่สิบห้า ที่ทุกคนบอกว่ายาก ผมก็เอานักผจญภัยผ่าน และคือไม่ต้องปั้นเยอะครับ เพื่อนๆไม่ต้องปั้นเยอะ นักผจญภัยผมเนี่ยเลเวลยี่สิบห้าเองแต่ว่า
몸을 떠날 땐 언제 나
เรื่องของท็อปปิ้งอยากจะให้เน้น cooldown นะครับ cooldown เดิมๆของมันเนี่ยดู skill ก่อน อันนี้ผม skill อยู่ที่เลเวลสิบหกนะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่ง ครั้งแล้วเอ่อ สี่ร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตรึงเป้าหมาย สี่ วิ สี่ วินาทีนี้คือ ซี ซี ที่น่าจะยาวนานที่สุดในเกม แล้วก็ไม่สามารถเพิ่มไปกว่านี้ได้นะ เพิ่มไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว แต่ว่าเวลาอัพเลเวล skill อะสิ่งที่ได้คือพลังโจมตีนะครับ ซึ่งในเกมนี้ skill โจมตีเป้าเดี่ยวมักจะแรง ตอนนี้ทาซานผมกระโดดทีนึง เอ่อนักสำรวจผมกระโดดทีนึงประมาณเกือบหมื่นอ่ะแปดเก้าพันกระโดดไป ซี ซี นี่แหละแปดเก้าพันนะครับเกือบหมื่นบางครั้งก็อาจจะถึงหมื่นแล้วแต่มอนที่เราไปเจอนะครับ cooldown เดิมๆสิบสองวินาทีนะครับแล้วก็ผมใส่เป็นสมบัตินาฬิกานะครับลด cooldown มันก็ในฉากจะเหลือแค่เก้าวินาทีเท่านั้นนะครับเก้าวินาทีเท่านั้นในกรณีที่ใส่อันนี้อันนี้ผมใส่ cooldown ตรงนี้ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วก็ผมไปได้ของเอ่อนาฬิกาอีกนะครับนาฬิกาผมได้อีก สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้แปดกว่าอันนี้สิบเก้ากว่าอาทิตย์ยี่สิบ ยี่สิบแปดเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมตอนนี้ลด cooldown ได้เกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสิบสองวิเหลือเก้าวินั่นแหละครับชีวิตเปลี่ยนแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกด่านก็ไม่ใช่ทุกด่านที่นักผจญภัยมันจะเฉิดฉายได้มันก็จะมีบางด่านที่บอสมันหลายตัวยกตัวอย่างเช่นด่านที่ผมเล่นเมื่อกี้ เจ็ดขีดยี่สิบสอง ครับ เจ็ดขีดยี่สิบสอง เนี่ยเออเป็นด่านที่บอสสุดท้ายมันมีหลายตัวไอ้บอสหนังสือเนี่ย เนี่ยวิญญาณหนอนหนังสืออะไรเนี่ยนักสำรวจเนี่ยมันจะเฉิดฉายในกรณีที่บอสสุดท้ายมีตัวเดียวอย่างเช่นด่านประกาศจับนะแต่ว่าในด่านอย่างเนี้ย ตัวที่จะฉายได้มากกว่ากลับเป็นเชอรี่นะครับกลับเป็นเชอรี่ซึ่งเชอรี่ก็ผมก็ไม่ได้ปั้นเยอะนะครับแต่ก็แค่พอใช้งานเมื่อกี้เพื่อนๆก็เห็นแล้วตอนที่ auto ผ่านด่านผมใช้เชอรี่เลเวลยี่สิบความจริงแล้วท็อปปิ้งของเชอรี่ก็ควรจะเป็น cooldown นะครับอันนี้อันนี้ผมจะใส่ให้ดูแบบว่าขำๆนะจริงๆท็อปปิ้งของเชอรี่ก็ควรจะเป็น cooldown อันนี้ได้ cooldown มา สามจุดสาม วินาทีไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับเอ่อตอนนี้ ด้วยความที่มันเป็น stun หมู่นะครับเอ่อ cooldown ของมันเนี่ยติดตัวมาสิบหกวินะครับเขาบอกว่าเวลาเข้าด่านเนี่ยอยากจะรู้ว่า cooldown ตอนเริ่มนะหมายถึงว่าเริ่มออก skill ครั้งแรกในการเข้าด่านนะครับ ให้เอาสี่หาร cooldown ที่แท้จริงมันก็จะเป็น cooldown ที่ใช้ skill ได้ครั้งแรกยกตัวอย่างอันนี้มันเป็นสิบหกก็สี่ สี่ สิบหกผมก็คิดว่าสี่วินาทีก็จะระเบิดได้ครั้งแรกนะครับก็ใช้สำหรับบอสที่มันมีเยอะๆแต่ว่า stun ระยะเวลาสั้นมากสองวินาทีและเพื่อนๆก็สังเกตว่านี่เลเวล skill ผมเลเวลหนึ่งโอ้ยขอโทษขอปิดอันนี้ออกก่อนเพื่อนๆเนี่ยดูเนี่ย skill ผมเลเวลหนึ่งนะครับไม่จำเป็น จริงๆแล้วทาซานเนี่ยถ้าไม่ได้หวัง damage นะก็ไม่จำเป็นจะต้องอัพเลเวล skill ก็ได้เชอรี่ก็เหมือนกันผมก็ไม่ได้หวังผลเรื่อง damage อยู่แล้วจริงๆไม่จำเป็นต้องอัพเลเวล skill ก็ได้เพราะว่าพวกไอ้พวกเนี้ย การอัพเลเวล skill อะสิ่งที่มันได้มาคือ damage มันไม่ได้ทำให้ระยะเวลา ซี ซี มันนานขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ใช้เลเวลหนึ่งก็ไม่อัพนะครับตัวละครก็เลเวลยี่สิบก็เนี่ยมาช่วยผ่านด่านเจ็ดถ้ายังไม่ชัดเดี๋ยวผมจะเอาเชอรี่ลงด่านนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่ง โอ้เสีย stamina อยู่นะ ไม่เป็นไรถือซะว่าฟาร์มลูก critical นี่นะ สมบัติอันนี้ก็ใส่ตำราพิชิตใส่เขาแล้วก็ใส่นาฬิกา อันนี้เป็น standard แทบที่ผมจะไปไหนหลาย ๆ หลาย ๆ ที่ที่ผมไปก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมลงให้ดูที่ stage บอสเดี๋ยวจะเปิดแบบคูณหนึ่งให้ดูให้ดูช้าๆว่าลักษณะการทำงานเป็นไง ไอช่วงนี้ก่อนเข้าบอสเนี่ยผมไปช้าๆก่อน
땅의 평화를 도망쳐 보시죠. 최강의 해골이다.
เอ้ยก่อนเข้าบอสเดี๋ยวไปเร็วๆก่อนนะ เดี๋ยวพอถึงหน้าบอสแล้วผมจะช้าให้ดู
도망쳐 보시죠. 최강의 땅의 평화를. 도망쳐 보시죠. 최강의 무럭무럭 자라라. 땅의 평화를.
โอเค ถึงบอสแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆดูดูระเบิดของเชอรี่นะ เนี่ยจะเห็นว่าด่านเนี้ยบอสเห็นว่ามันมี สาม ตัวนะครับ แต่ว่าพอเชอรี่ปาไป ปึ้งเนี่ย stun ทั้งหมดนะครับ ระยะ stun ของเชอรี่กว้างมากนะครับ แต่ว่า stun แค่ สอง วินาที ก็เป็นทำให้มันเป็นตัวละครที่เหมาะกับการเนี่ย เจอมอนเยอะๆ โอ้โห ฟ้าผ่าหมื่นกว่า ใช้เอ็มผมฟ้าผ่าหมื่นกว่า แต่จริงๆเบานะ เพราะว่าผมใส่ผมใส่ท็อปปิ้งใช้เอ็มผมเป็นป้องกันนะครับ ไม่ได้ใส่ damage ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเชอรี่นะ อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าโอเค อันเนี้ยทุกคนอาจจะรู้สึกว่าแบบอะไรวะ <laughs> แบงค์อะโวคาโด แต่ผมคิดว่าอะโวคาโดนี่แหละ อาจจะเป็น top tier ใน arena เร็วๆนี้ เร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าในสาย arena เนี่ยเขาเริ่มรู้กันแล้วว่าการปั้นหลายตัวเนี่ย บางทีก็ไม่ได้ส่งผล เรื่องของการผ่านด่าน คุณจะต้องปั้นหลายตัว คุณจะต้องมีตัวละคร แต่ในเรื่องของ arena การปั้นหลายตัวไม่ได้ไม่ใช่คำตอบเสมอไป ผมเองก็โดนมากับตัวเองแล้ว เมื่อวานใครอยู่ก็เห็นนะครับว่าทีมเอสเปรสโซ่ผมใช้คำว่าทีมที่มีเอสเปรสโซ่เป็นพระเอกคนเดียว แล้วใส่ทุกอย่างให้มัน support เอสเปรสโซ่ตัวนั้นตัวเดียว โกงมากคำว่าทุกสิ่งทุกอย่าง support เอสเปรสโซ่ตัวเดียวหมายความว่าอะไร เอาในสมบัติก่อนนะหนึ่งใส่สมบัติเป็นยันโจมตี ใส่สมบัติเป็นลด cooldown ใส่สมบัติเป็นลูกอม ไอ้ลูกอมที่มันจะเพิ่มพลังโจมตีกับ crit rate ให้ตัวละครตัวเดียวนะนะครับ อันนี้คือ สาม สมบัติ สอง ตัวละครในทีมทั้งหมดเป็นพวก buff โจมตี ส่งเสริมเอสเปรสโซ่ล้วนๆ เช่นอะโวคาโดหรือว่าจะเป็น support ทับทิม อะไรประมาณนี้นะครับ อะไรก็ได้ที่ทำให้เอสเปรสโซ่ตีแรงขึ้นหรือว่า crit ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จัดทีม arena ไปรวมส่งเสริมเอสเปรสโซ่ตัวเดียว แล้วเก็บเลเวลเอสเปรสโซ่ให้เยอะที่สุด ผมไปเจอเอสเปรสโซ่เลเวลสี่สิบสอง ยืนคู่กับดาร์กช็อคแค่ สองตัว ผมตายห้าตัวผมตายหมดเลยโดนดูดตับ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 เลือดหายตับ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 เลือดหายตายเลยนะครับสู้ไม่ได้และทีมที่ผมเจอเมื่อวานเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะตัดไฮไลท์ให้เพราะว่าเมื่อวานก็ record ไว้เหมือนกันนะครับก็นั่นแหละทีมที่ทุกอย่างมันส่งเสริมไปที่เอสเปรสโซ่มันโหดมากทำไมผมถึงหยิบอะโวคาโดมาพูดถึงด้วยเพราะว่าอันเนี้ย เล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วว่าอะโวคาโดเนี่ยเป็นตัว rare ที่ไม่ต้องปั้นเก่งก็ได้ skill มันดีของมันอยู่แล้วนะครับเพราะว่า buff เพิ่มพลังโจมตีมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลหนึ่ง หก วินาทีตั้งแต่เลเวลหนึ่งการอัพเลเวล skill ขึ้นมาเนี่ยเพิ่มแค่ความเสียหายที่ทำได้ไอ้มันจะเป็นตอน buff มันจะเป็น skill โจมตีด้วยมันจะเอาค้อนทุบปังปังปังที่พื้นแถวหน้าใช่ปะนั่นแหละผมเจอทีมทีมแบบเนี้ยผมเจอทีมแบบเนี้ยทีมที่แม่งทำทุกอย่างเพื่อ support เอสเปรสโซ่ตัวเดียวแล้วผมสู้ไม่ได้โดยสิ้นเชิงนะครับ เก่งมากเก่งมากเลยระดับ rare ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมอยากได้แต่ว่าผมยังไม่ได้มานะครับผมมันจะเป็นตัวที่ลบจุดอ่อนของไอ้นี่นะนักสำรวจกับเชอรี่นะครับ ตัวที่ลบจุดอ่อนทั้งสองตัวนี้ได้ก็จะเป็นสาวเจ้าป่าผมยังไม่ได้แล้วผมอยากได้มากนะครับขึ้นขี่หลังเสือบัตเตอร์พุ่งเข้าใส่ศัตรูนะครับทำให้เกิดความเสียหายรอบๆบริเวณแล้วก็ทำให้ศัตรู stun โดยขณะขี่เสือจะใช้กรงเล็บเพื่อโจมตีในระยะใกล้ซึ่งจะรวดเร็วและรุนแรงกว่าการโจมตีแบบปกตินะครับ stun ได้สามวินาทีน้อยกว่านักผจญภัยวิหนึ่งเพิ่มความเร็วโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบวิเลยนะครับผมคิดว่าเป็นตัว ซี ซี ตัวหนึ่งตัวหนึ่งที่ดีเอ่อถึงแม้ว่าระยะเวลา cooldown มันจะมาถึงมาถึง สิบสาม วินะครับ สิบสาม วิก็ตามแต่ผมคิดว่า stat โดยรวมนะ stat โดยรวมเพราะว่ามันเป็นตัวละครระดับ epic ใช่ไหม stat โดยรวมมันก็จะมากกว่ามันก็จะมากกว่าพวก นักเอ่อนักผจญภัยกับเชอรี่นะครับเนี่ยสองตัวเนี้ยนะครับผมคิดว่า stat โดยรวมมันจะมากกว่าโอเคก็ประมาณนี้นะคุกกี้ระดับ rare ที่ผมแนะนำนะครับก็มีสี่ตัวคัสตาร์ดนักผจญภัยเชอรี่แล้วก็อะโวคาโดนะครับส่วนตัวอื่น ยังไม่เห็นผมยังไม่เห็นแววตอนนี้นะยังไม่เห็นแววตอนนี้นะครับ